สีสวยๆแบบนี้ถักกระเป๋าได้ถักหมวกได้มีกันหรือยังจ๊ะไหมพรมสามพายรู้จักกันหรือเปล่าเอ่ยอันนี้คือไหมพรมเส้นเล็กไหมพรมชาวบ้านของไทยนะคะออกจากโรงย้อมมาก็จะเป็นปอยๆแบบนี้75 กรัมขนาดเส้น 1 มิลเทียบกับไหมสี่พายก็จะเล็กกว่าครึ่งหนึ่งป้าใช้2เส้นควบแทนไหมสี่พายนะคะความนุ่มจะไม่เท่าไหมนมนะแต่ว่าความอยู่ทรงดีกว่าค่ะอันนี้จะเป็นกระเป๋าที่เหมือนหมวกลาย3สีนะคะลายเดียวกันเลยช่วงลายเท่ากับ4หลักลายประกอบด้วย
ค่ะ
F3 แล้วก็โซ่1นะคะขึ้นต้นเป็นก้นกระเป๋าทรงรีมาก่อนนะคะก้นกระเป๋าทรงรีป้าก็แยกคลิปต่างหากให้แล้วนะคะไปดูในช่องได้ค่ะเวลาขึ้นก้นกระเป๋านะคะให้หารด้วยสีลงตัวช่วงลายเท่ากับ4หลักนะคะเวลาขึ้นต้นลายก็คือขึ้นโซ่ไป2แล้วก็ลง
เข้ามา
F ที่หลักเดิมอีก2เป็น 3F แล้วนะคะแล้วก็โซ่1ข้ามข้างล่าง3หลักแล้วก็ลงหลักที่4เป็น 3F แล้วก็โซ่1ข้ามข้างล่าง3หลักแล้วก็ลง 3F โซ่1เหมือนเดิมเลยค่ะทำแบบนี้ไปจนรอบเว้นหลักตรงมุมนะคะตรงมุม4มุมป้าจะข้ามแค่2หลักพอขึ้นตัวกระเป๋าแล้วก้นจะได้ไม่ยื่นออกมาค่ะสำหรับลายก็มีแค่นี้นะคะ
ยก ค่ะ
F3 โซ่1เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลือกสีสวยๆก็จะสวยไปเองค่ะเวลาถักหมวกถักกระเป๋าแบบนี้ป้าก็จะใช้ไหม3เส้นนะคะดึงออกจากไหมกลุ่มเดียวเลยแล้วก็ถักมันก็จะอยู่ทรงดีค่ะวิธีทำไหม3เส้นก็ง่ายๆนะคะทบกันไปทบกันมาให้ได้3เส้นแล้วเราก็ถักมาเรื่อยๆพอมาถึงตรงปลายมันก็จะเป็นห่วงเราก็เอาไหมอีกเส้นหนึ่งลอดมาแบบนี้ก็จะได้ไหม3เส้นไปตลอดเลยวิธีการยืดกันย้วยก็แค่จับไหมพรมนะดึงยืดเบาๆค่ะทุกคนดึงยืดก่อนถักพอถักเสร็จมันก็จะไม่ยืดไม่ย้วยค่ะพรม3พาย75กรัมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือขนน้อยอยู่ทรงดีสนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้ามีสีให้เลือกเยอะแยะเลยจ้า
เวลา ค่ะ ค่ะ ไหม